ช่วง hafele เช้านี้ คุณผู้ชมคะ ประตูเป็นอุปกรณ์ภายในบ้านชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญและดูแลกันเป็นพิเศษหน่อยนะคะ เพราะประตูถือได้ว่าเป็นด่านหน้าของหลายต่อหลายห้อง เป็นตัวแบ่งกั้นห้องให้เป็นสัดส่วน ที่สำคัญประตูยังเป็นส่วนประกอบหนึ่งของการป้องกันความปลอดภัยในห้องหรือสถานที่ต่างๆ อีกด้วยค่ะ ประตูที่เราคุ้นเคยกันดีนั้น ก็มักจะเป็นประตูเปิดนะคะ ที่ต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งกันพอสมควร แต่หากเป็นประตูที่ใช้พื้นที่น้อยกว่า ใช้งานได้นานกว่าและทันสมัยมากกว่าประตูเปิดสักหน่อยนั้น ก็ต้องยกให้กับประตูบานเลื่อนแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ระบบนี้ก็จะเป็นระบบ Dialock ครับก็คือเป็นระบบเปิดด้วยคีย์การ์ดนะครับคือปกติถ้าเป็นระบบเดิมก็จะเป็นล็อกด้วยกุญแจนะครับแต่ประตู Dialock ล็อกนี้ก็จะใช้ระบบการ์ดที่เป็นแค่แตะมันก็สามารถเปิดหรือว่าปิดล็อกได้อัตโนมัตินะครับคือเวลาปิดแล้วมันจะไม่มีการปิดโดยกระแทกนะครับจะค่อยๆปิดนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยเมื่อมีส่วนใดไปสัมผัสก็จะไม่มีการปิดทับนะครับจุดเด่นนะครับก็คือเรื่องพื้นที่ในการทำงานนะครับจะเป็นการ move เคลื่อนที่ในแนวราบนะครับพื้นที่ในการติดตั้งก็จะน้อยนะครับการใช้งานก็จะง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ
สะดวกสบายทันสมัยแถมยังมั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้แบบนี้ หากอยากจะติดตั้งจะต้องมีอุปกรณ์อะไรมากหรือเปล่าคะ
สำหรับอุปกรณ์บานเลื่อนนี้นะครับก็จะมีอุปกรณ์หลักๆอยู่3ส่วนนะครับก็คือส่วนที่1ก็คือเราเรียกว่าเป็นชุดลูกล้อนะครับสำหรับบานเลื่อนนะครับส่วนที่2ก็จะเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับที่เราเรียกว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับปิดแบบนุ่มนวลนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ รางบนนะครับ
อุปกรณ์ที่จะใช้ติดตั้งก็มีไม่กี่ชิ้น ดูไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะคุณผู้ชม งั้นตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า ขั้นตอนวิธีการติดตั้งนั้นจะง่ายดายขนาดไหน
ในขั้นแรกนะครับเราก็จะเตรียมสำหรับรางบนนะครับอันนี้ชุดนี้เขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ปิดแบบ นุ่มนวลนะครับเราก็จะได้อุปกรณ์ชุดลูกล้อตัวที่1บวกกับรางปิดแบบนุ่มนวลนะครับเราก็จะใส่ชุดลูกล้อตัวที่2นะครับ ซึ่งใช้แล้วสำหรับยึดหน้าบานนะครับหลังจากนั้นก็ใส่อุปกรณ์ตัวหยุดหน้าบานนะครับเมื่อเราใส่อุปกรณ์ทั้งหมดครบแล้วครับเราก็จะทำรางนี้ขึ้นไปติดตั้งด้านบนของหน้าบานประตูที่เราจะยึดนะครับจะมากำหนดตำแหน่งนะครับของตัวปิดแบบนุ่มนวลนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องยึดนะครับตัวยึดหน้าบานนะครับเราต้องวัดระยะนะครับซึ่งตัวยึดนี้ก็จะไปถูกกับตัวชุดลูกล้อที่เราติดตั้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในการติดตั้งนะครับเราก็จะยกหน้าบานนะครับก็จะเอาตัวยึดหน้าบานนะครับให้ตรงตำแหน่งกับชุดลูกล้อ ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการปรับหน้าบานนะครับ หลังจากล็อกแน่นแล้วเราก็ทดลองนะครับปิดประตูนะครับเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการ ประกอบอุปกรณ์นะครับรางสไลด์นะครับหน้าบานสไลด์บวกกับอุปกรณ์พิเศษปิดแบบนุ่มนวลครับผม
ส่วนประกอบชิ้นสำคัญของประตูบานเลื่อนแบบนี้ ก็คือชุดรางเลื่อนประ